ปัญญาก็จะเกิดในการทำวัด ได้ปัญญาขึ้นมา ปัญญาไม่ได้อยู่ไกลหรอก พระองค์ ให้เรารู้กรรมฐานห้า กรรมฐานทั้งห้าเนี่ย เราก็มาหลงกรรมฐานนี้ หลงหน้าหลงหลังก็มาหลงกรรมฐาน ถ้าบวชใหม่เขาให้ท่องกรรมฐาน ห้าให้ได้ ถ้าท่องไม่ได้ไม่ให้บวช ทำไมไม่ถามอุปัชฌาย์ดูทำไมท่องกรรมฐานห้าไม่ได้ไม่ให้บวช ใช่ไหม เคยพาไปพระไปบวชว่าอะไรฮะ ท่องไม่ได้ไม่ให้บวชเพราะกรรมฐานห้าเป็นของสำคัญ ที่เราท่องอยู่ในกายของเรานี่แล ให้มันท่องให้มันแลไปดูกายของแลดูตั้งแต่กายของคนอื่น ว่ามันสวยมันงาม แลเขาหมดเลยกายของ สมัยพุทธกาล พระบวชพระองค์ก็สอน กรรมฐานห้า ไม่มีหนังสืออย่างนี้หรอก ท่องกับปาก เรียกว่ามุขะ บวกกับปากมุขแปลว่าปากมุขะปาฐะ ปาฐะแปลว่าบอกแปลว่าพูด มุขะปาฐะท่องกับปาก ให้ได้ เกสาโดยอนุโลม อนุโลมคือท่องไปหน้า ปฏิโลมคือท่องถอยหลัง กลับไปกลับมาให้มันจำได้ เมื่อจำได้แล้ว พระองค์บวชให้เท่านั้น เอหิภิกขุกาเธอจงบวชมาเถิดท่าน ถ้าท่องไม่ได้ไม่ให้บวช พอมันคนก็มาหลงนี่ หลงกรรมฐาน ยิ่งเขียวใส่กันถ้าว่ามันสวยมันงาม ก็มาหลงฟันกันนี่นะ มาหลงหนังกันนี่นะ หนังขาวขาวนวลนวลไม่นวลก็เอาแป้งมาย้อม มาหลงเนื้อกัน เนื้อไม่แดงก็เอาสีมาทาปากให้มันแดง หลงผมหลงขนหลงเล็บกัน นี่ ท่องแล้วเธอจง เข้าไป หาที่สงบสงัด เนื้อหาป่าลกชัก หัวไร่ปลายนา ที่คนไม่ท่องผีไม่เที่ยว เอากรรมฐานอันใดอันหนึ่ง อันเดียวเท่านั้น เพราะกายนี่มันประกอบด้วยกรรมฐานสามสิบสองอย่าง ถ้า เห็นอันเดียวเข้าใจอันเดียวก็สามสิบสองอย่างก็เป็นกายเหมือนกัน ก็รู้ว่ากายของเจ้าของ มันมีเท่านี้เหตุผลที่อุปัชฌาย์อาจารย์ให้ท่อง พระที่ท่าน ได้อัฐิเป็นพระธาตุ อะไรเป็นพระธาตุนั้น ล้วนแต่เป็นพระ กรรมฐานทั้งนั้น ต้องเข้าใจอย่างนี้ ไม่รู้จักกรรมฐานอัฐิไม่เป็นพระธาตุ ตายไปค่อยเป็นได จนผู้ค่อยแต่เบิ่งตายก่อน ก็ว่าเป็นพระธาตุ เป็นพระธาตุ กรรมฐานห้า อย่างใดอย่างหนึ่งในห้าอย่าง ท่องได้ไหมล่ะฮะ ห้าอย่างเกสาเกสา โลมา มันอย่างละโลมา โลมาคืออะไร ฮะ ขน ขน นักขา นี่มันยังไงนักขา นี่มันมีแค่นี้ ดันตา คือฟัน ตะโจ คือหนัง ห้าอย่าง เอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เราถนัด ถูกจริตนิสัย ท่องได้แล้วเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ถนัดถูกจริตนิสัยว่าง่ายเข้าใจง่าย เอาอันนั้นอันเดียว ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ แต่เราไม่ทำ เพราะอะไรเพราะขี้เกียจ แต่ท่องใช้ก่อนขี้เกียจ นี่มาดู อันหนึ่งให้เห็นว่า ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลอยู่ในนั้น อันที่สองให้เห็นเป็น ของไม่สวยไม่งามเรียกว่าอสุภะ อันที่สามก็ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่อุปัชฌาย์ ให้ท่องไปแล้วก็ไม่บอก เพราะอุปัชฌาย์ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าพระพุทธเจ้าให้ท่องอันนี้ไปทำไม ใช่ไหมล่ะฮะ อุปัชฌาย์ก็ว่า โมหจักเหมือนกัน ไม่รู้จัก ไม่รู้ว่าท่องไปทำไม ท่องไปให้เอา มาถามดู สมมติว่า เราติดใจในหนังเห็นหนังมันสวยมันงามดูง่าย มองเห็นก็ง่ายคนชอบกันก็เพราะว่าหนัง ขาวหนังสวย ถ้าหนังเป็น ขี้ทูดกุดถังเป็นกากเป็นเกลื่อน ก็ไม่ชอบ เอาหนังมาพิจารณาดูที่เราชอบมัน นี่มันจะเกิดปัญญา ถามลงไปให้ หนังเป็นเราไหม นี่ อันแรก เราเป็นหนังไหม หนังมีอยู่ในเราไหม เรามีอยู่ในหนังไหม สี่อย่าง สี่อย่าง จำได้ไหม หนังเป็นเราไหม หนังมันจะพูดว่ายังไง ฮะ มันพูดว่าเป็นเราไหมล่ะฮะ มันพูดเป็นไหม ฮะ มันจะตอบเราไหม เราเป็นหนังไหม หนังมีอยู่ในเราไหม เรามีอยู่ในหนังไหม โอ้ ย คำเขาบอกไม่ก็ได้ นั่นแหละถามแล้วถามอีก ช้าเป็นการนานเป็นประโยชน์ ถามมันเหมือนมือมันเป็นช้าเป็นการ นานเป็นประโยชน์ วันนี้ก็เอาหนังมาถามดู วันพรุ่งนี้ก็เอาหนังมาถามดูเรื่องหนังมาถามดู วันมะรืนก็ถามติดต่อกันอยู่ ให้มันห่างแอะแอะมันขีดข้างถาม โอ้ เราล่ะมีไหมล่ะทีนี้มันตอบว่าเป็นเราไหมล่ะ เรามีอยู่ในหนังไหมล่ะ เรามีไหมล่ะ อาการสามสิบสองตรงไหนเขาเรียกว่าเรามีไหม ฮะ มีเราไหมล่ะอยู่ในนั้น สอนมาหลายปีแล้ว ฮะ ไม่มี ถ้าไม่มีมันเป็นใครล่ะ ฮะ ไม่มีเรานั่นมันเป็นอะไร ฮะ มันเป็นธรรมชาติ เขามาตั้งสมมติว่าเรา เราก็เลยไปถือเอา ตามที่เขาสมมติมา เขาหลงสมมติ เขาเรียกว่าสมุทัยหลงสมมติ คิดว่าหนังเป็นเรา เราเป็นหนังอยู่นี่ รวมกันเข้า สามสิบสองอย่างเขาเป็นกาย ถ้าหนังเป็นเรากายก็ต้องเป็นเรา เรา ก็เป็นกาย ถ้าไม่เป็นเรา เราก็ไม่มี แยกออกมาดู ถามดูอย่างนี้ ถ้าเป็นการนานเป็นประโยชน์ ถ้าถามพอเดือนหนึ่ง ก็จะเกิดญาณทัศนะขึ้นมา เห็นว่าไม่เป็นเราใช่ไหม จะเห็นขึ้นมาไม่เป็นเรา หนังจะมาเป็นเรายังไงเหมือนกับบ้าน ศาลาใช่ไหมล่ะ รวมกันเข้าก็เรียกว่าศาลา ถ้าสอดสังกะสีออก อันเดียว เป็นศาลาไหมสังกะสีนะ เป็นศาลาไหม ถอดออกเอาไม้แปรออก แปรเป็นศาลาไหมเป็นไหม แยกส่วนออกเป็นไหม มารวมกันเข้า เขาก็สมว่าศาลา ก้อนเนี่ย สามหรือสองอันมารวมกันเข้าเขาก็สมว่าคน สมมติว่าเราเนี่ย เราจริงๆมันไม่มี มีโดยเขาตั้งชื่อสมมติมาเรียกขึ้นทีหลัง มันเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติก้อนนี้เขาเรียกว่าเรา เราจริงๆมีไหม นี่แหละปัญญา วิมุตติ จะไปหาที่ไหน ไม่ได้เข้าสมาธิ ถามอยู่คืนแล้วคืนเล่าคืนหน้าก็ถามคืน ต่อไปก็ถามวันต่อไปก็ถาม ถามไปถามมาก็เกิด ยะถา ภูตายานทัศนะขึ้นมา เกิดรู้เห็นตามความเป็นจริงขึ้นมา ยะถาแปลว่าตาม ภูตะแปลว่าเป็น ญาณแปลว่ารู้ทัศนะแปลว่าเห็น รู้เห็นตามความเป็นจริงขึ้นมาเท่านั้นเอง ที่เราไม่เห็นตามความเป็นจริงก็เพราะขี้เกียจ ไม่เชื่อพระพุทธเจ้า ไม่เคารพพระพุทธเจ้า ไม่ถือว่าพระพุทธเจ้า รู้แจ้งซึ่งโลก โลกวิทู เป็นผู้รู้แจ้งซึ่งโลก เพิ่นมันเป็นรู้ดวงจันทร์ดาวอังคาร โลกอังคาร ดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวเสาร์อะไร โลกใบน้อยๆเนี่ย โลกวิทูรู้แจ้งซึ่งโลกใบน้อยๆเอง รู้ว่ายังไง รู้ว่าไม่ มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลอยู่ในนี้ก็เรียกว่าโลกวิทูเท่านั้น ที่ไปรู้หรือใส่ ถ้าเข้าใจแล้วไม่ฟังก็ได้ ถ้าไม่ฟังก็เข้าใจอีกมันก็หลงโลกคนนี้แหละ หลงโลกนี่แหละ หลงโลกไปน้อยๆ ดูให้มันเห็น ตามความเป็นจริงยะถาภูตายานทัศนะ นี่ปัญญามันเกิดอยู่ที่ไหน ง่ายๆนี่เอง อันนี้ก็ได้เป็นพระโสดาบันละสักกายทิฏฐิได้ ละมิจฉาทิฏฐิได้ มิจฉาทิฏฐิแปลว่าความเห็นผิด แต่ก่อนเราเห็นว่ากาย กับใจรูปนามขันธ์ห้านี่เป็นเรา เป็นของของเรา เมื่อมาถอดออกมาดูแล้ว ไม่มีเรา ของของเราก็ไม่มี มันก็มีแค่นี้ ถ้าเห็นเป็นของเน่าของเหม็น ของสกปรกรกรุงรัง อะไรไหลออกมา ก็เน่าก็เหม็นหมด ไหลออกมาจาก ข้างใน น้ำเหงื่อก็ไหลออกมาถูกเสื้อถูกผ้า ก็เหม็นสาบเหม็นคาว น้ำเยี่ยวน้ำมูดน้ำคูดไหลออกมา เหม็นไหมล่ะ ขี้หูขี้ตา ไหลออกมาเหม็นไหม เอาไปกินเบิ้งเห็นว่าว่าเหม็น กล้ากินอยู่ไหมล่ะ ฮะ ฮะ ทำไมไม่กล้า ขี้ตายอย่างของอ่ะ โอ้ย อย่างนั้นมันก็สกปรกตัวไม่กล้ากินดู เห็นมันสกปรก ขี้ตาไหลออกมาก็มากินแทนข้าว น้ำตาไหลออกมาก็กินแทนน้ำ เยี่ยวออกมาก็กินแทนน้ำกินได้ไหมล่ะฮะ เอาทิ้งไว้คืนสองคืนเป็นไง กินมัน ฮะ สีมันเป็นยังไงแล้วก็ดูให้เห็น เป็นอสุภะไม่สวยไม่งาม ก็เบื่อหน่ายในกายเจ้าของ เมื่อเบื่อหน่ายในกายก็เบื่อหน่ายในกาม ก็เลยไม่อยากมาเกิดอีก ไม่อยากมาเสียบกามกันอีก ไม่มามาเกิดอีกก็ไปเป็นพระอนาคามี เป็นพระอนาคามี ไปเกิดอยู่สวรรค์ชั้นพรหมโลกสุทธาวาส ไม่กลับมาเกิดอีก นี่แค่นี้ ถ้าเห็นว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ เห็นว่ากาย ผมขนเล็บฟันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็เบื่อหน่าย คลายความยินดี ดับไม่มีเหลือถึงขันธ์ห้าดับก็เข้าสู่พระนิพพาน นี่นะการทำวัดสวดมนต์ท่องบนสาธยาย จำได้แล้ว ก็เอาไปไข้ควรพิจารณาดูก็จะเกิดประโยชน์อย่างนี้